อยู่ที่ทีมงานของเราครับที่จะเป็นกำลังใจน้องๆนะครับที่อยู่บนเวที
ค่ะรางวัลขวัญใจประชาชนในปีนี้มีเงินรางวัลมอบให้สำหรับผู้ที่ได้จำนวนดอกไม้สูงสุดนะคะโดยเป็นเงินรางวัล 6,000 บาทพร้อมสายสะพายประจำตำแหน่งรางวัลขวัญใจประชาชนและขันน้ำพานรองค่ะ
ใช่ครับ ก็อย่างที่นำเรียนแต่เบื้องต้นนะครับรู้สึกจะสูสีกันในส่วนของรางวัลขวัญใจประชาชนถ้าท่านนอนหลับทับสิทธิ์นะครับไม่มาให้กำลังใจของธิดาของตำบลของท่านเองนะครับธิดาขวัญใจประชาชนก็จะไม่ใช่ของท่านนะครับ
ค่ะ ถ้าพ้นเวลาที่เราจะนับถอยหลังในช่วงวินาทีต่อไปข้างหน้าแล้วจะเสียใจทีหลังไม่ได้นะคะต้องรออีก1 ปีเลยโอ้ยสะไครเอาไปให้เพิ่นซะว่าจิว่าจังสี่
อ๋อแมนครับแมนขาดไม่กี่ดอกเองครับบอกไม่กี่ดอกเองไม่น่าเลยอย่างนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะดอกไม้สวย
กันหูจังสี่กันหูจังสี่นะครับให้ไส้ยักสองดอกกันแล้วประมาณนี้นะครับ
ๆค่ะ เหมายกกระเป๋าเลยก็ได้นะคะปีหนึ่งมีครั้งเดียวสำหรับการประกวดธิดาบุญคุณลานในงานประเพณีบุญคุณลานสู่ขวัญข้าวของอำเภอปทุมรัฐของเราค่ะ ช่วงเมื่อกี้ก็เป็นสีสันที่น่ารักมากๆเลยนะคะขอบคุณท่านนายกขอบคุณท่านกำนันขอบคุณหัวหน้าส่วน
ครับ
ที่ร่วมสนุกด้านหน้าเวที
โดยเฉพาะของท่านนายอำเภอนะครับที่ได้ร่วมฟ้อนรำนะครับกับทีมงาน
ใช่ค่ะ ย้อนไปน้ำฟอนไปน้ำเอาดอกไม้มาให้น้ำก็ได้เด้อค่ะ
ครับ ผมว่าดูไม่แน่นะครับไม่แน่อาจจะเป็นการเบียดโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับถ้าดูตาม ดอกไม้นะครับที่มามอบให้กับน้องๆนะครับ ที่ดาบุญคุณลานของเรา
ค่ะตอนนี้เรายังเห็นช่อใหญ่ๆอยู่ใน มือกำมือของท่านนายกหลายๆท่านท่านกำนันนะคะท่านกองเชียร์ ที่กำลังเล็งอยู่นะคะว่าเอ๊ะจะให้ตำบลของเราหรือจะเชียร์ตำบลข้างเคียงหรือให้ทุกตำบลทุกกองเชียร์เลยก็ได้ค่ะ
ครับทุกปีนะดอกลำมาว่าเราต้องได้รางวัลขวัญใจประชาชนแต่ปีนี้ไม่แน่ซะแล้วนะครับปีนี้ไม่แน่ซะแล้ว
โค้งสุดท้ายอาจจะมีการแซงทางโค้งหรือเปล่า อันนี้อีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านะคะ ตอนนี้เรากำลังจะดูในมือของแต่ละท่านเพื่อนับถอยหลังนะคะ
เพราะฉะนั้นท่านใดที่นะครับซื้อดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ อย่าลืมรีบมอบให้กับธิดาบุญโบราณของเรานะครับ รีบมอบกับน้องๆนะครับอย่าเก็บกลับไปบ้านนะครับอย่าเก็บกลับไปบ้าน
ยาวเมื่อบานน้ำเด้อค่ะคันซื้อแล้วเรามามอบให้เพิ่น
เก็บเป็นที่ระลึกปีละครั้ง
เพราะว่าช่วงนี้เดือนกุมภาพันธ์นะคะก็มีเทศกาลเกี่ยวกับดอกไม้
ใช่ครับอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วัน นะวันนี้วันที่12แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามามอบความรักให้กับเวทีประกวดธิดาบุญคูณลานเราก่อนนะคะกับผู้เข้าประกวดทั้ง9ท่านนะคะณ
ครับ
เวลานี้
ก็เป็นการมอบความรักให้กับน้องๆนะครับที่อยู่บนเวทีนะครับ
ก็มีหลากหลายนะคะพอเข้า5รอบ